ชายาอ๋องตอนที่หกสิบเจ็ด หานจิงเหยาหลีกเลี่ยงที่จะเจอกวนเลอร์เขารู้ว่ากวนเลอร์จะแกล้งหวังเอิญ มาพบกับเขา ทำให้เขาต้องรีบออกจากวังตั้งแต่เช้า แล้วกลับอีกทีก็ในตอนดึก จนวันนี้ เขาเข้าเฝ้าฮ่องเต้จึงได้รู้ว่ากวนเลอร์ ได้เดินทางไปที่แคว้นโจวแล้ว ทำไมถึงไม่มีใครบอกหม่อมฉันเลยเสด็จพ่อ จะให้บอกอย่างไรในเมื่อเจ้าเอาแต่หลบหน้า แม้แต่ข้าก็เพิ่งเจอเจ้าในวันนี้ เสด็จพ่อ อย่างน้อยๆก็น่าจะส่งคนไปบอกหม่อมฉันบ้างสิพะยะค่ะ ข้าเคยส่งไปแล้ว แต่เจ้าไม่อยู่เองต่างหาก ฮ่องเต้อยากจะสอนลูกชาย ว่าสิ่งที่ทำกับกวนเลอร์นั้นมีแต่ทรมานตัวเองไม่ใช่กวนเลอร์ จนต้องมานั่งเสียใจอยู่ในตอนนี้ แล้วเขาก็สั่งห้าม หานจิงเหยาไปที่แคว้นโจเด็ดขาด ทางกวนเลอร์ที่มาถึงแคว้นโจโดยที่หมีอี้เซียนมารอรับ ทั้งสอง โผเข้ากอดกันด้วยความคิดถึง กวนเลอร์ คุณชาย ข้าดีใจนะที่เจ้ากลับมา ข้าก็ดีใจขอรับ งั้นเรากลับไปที่จวนกันเถอะ ต่อไปข้าจะดูแลเจ้าให้ดี อ๋องเฉินได้แต่มอง แล้วก็อดไม่ได้ที่จะมองคนที่ติดตามกวนเลอร์มา เมื่อกวนเลอร์เข้าเมืองมาแล้ว คนพวกนั้นก็กลับไป ดูเหมือนว่า คนพวกนี้จะเป็นองครักษ์ ของแคว้นหานอย่างแน่นอน ดูจากการแต่งกาย แต่เมื่อกลับมาถึงจวนเขาก็รู้แล้วว่าทำไมคนพวกนั้นถึงตามมาคุ้มกันกวนเลอร์ ไม่ใช่เพราะปล่อยตัวกลับมา แต่เป็นการพากลับมาเยี่ยมบ้าน กวนเลอร์กำลังจะแต่งงานกับองค์รัชทายาทหานจิงเหยา จริงเหรอเนี่ย ข้าคิดว่าเจ้าจะกลับมาอยู่ที่นี่ซะอีกกวนเลอร์ จริงขอรับคุณชาย คือข้าต้องกลับไปแต่งงานกับเขาข้าสัญญากับเขาไว้แล้ว แล้วเจ้ารักหานจิงเหยาหรือไม่ ทำไมไม่ตอบข้าล่ะกวนเลอร์ ข้าไม่แน่ใจขอรับ แต่ ข้าก็อยากอยู่กับเขา รู้เพียงแค่นี้ขอรับ แสดงว่าเจ้าก็ชอบเขาเหมือนกัน ไม่ใช่เพราะแบบนั้นอย่างเดียวหรอกขอรับ อาจารย์ก็ยกค่ายกับเขาแล้วด้วย แน่ละสิ อาจารย์เจ้าคงดีใจมากถึงกับปิดสำนัก เลี้ยงฉลองเลยนะ อะไรนะขอรับ นี่อาจารย์ ใช่ เขาคงอยากยกเจ้าให้กับหานจิงเหยามากจริงๆ แบบนี้ข้าต้องคุยกับอาจารย์หน่อยแล้ว นี่ เจ้าโกรธอาจารย์ไปเหรอ ก็นิดนึงคุณชาย ใครให้เขายกข้าให้กับหานจิงเหยากัน ก็เจ้าก็ดูชอบหานจิงเหยา แล้วทำไมถึงจะโกรธอาจารย์ไปล่ะ ก็ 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 ก็ข้าอยากไปในฐานะคนรัก ไม่ใช่ถูกจับไปนี่ขอรับ ถูกจับไปเหรอ ขอรับ อ๋องเฉินที่ฟังอยู่นาน แอบหัวเราะเล็กน้อย ฝีมืออย่างกวนเลอร์น่ะ ถูกจับไป มันก็น่าจะยากอยู่พอสมควร แต่หากไม่เต็มใจแล้วถึงแม้จะเป็นคำสั่งอาจารย์ แต่มันมีหลายวิธีที่จะหลีกเลี่ยง แต่กวนเลอร์ทำไมถึงไม่ทำ อ๋องเฉินนี่ท่านจะไปไหนเหรอ พวกเจ้าคุยกันไปเถอะ ข้าจะออกไปข้างนอกซะหน่อย กวนเลอร์ ฝากดูแลเจ้านายเจ้าด้วยนะ ขอรับท่านอ๋อง คุณชาย ข้าไม่อยู่ อ๋องเฉินรังแกท่านหรือเปล่าขอรับ ไม่เลย เขาดีกับข้ามาก เจ้าล่ะ หานจิงเหยาดีกับเจ้าหรือเปล่า เออ ดีขอรับ โล่งอกไปที ข้าก็หลงเป็นห่วงเจ้าแทบแย่ หานจิงเหยา เป็นคนดี คงไม่ทำร้ายเจ้า ข้ากังวลไปเอง ดีที่ไหน ถูกขังในคุก หนาวเกือบตาย รอดมาได้ก็ถือว่าบุญแล้ว ไม่รู้ว่า กลับไปอีกจะเจออะไรบ้าง อาจจะเจอหนักกว่าเดิม เพื่อไม่ให้อี้เซียนต้องเป็นห่วง กวนเลอร์จึงเลี่ยงไม่พูดความจริง แต่สิ่งที่อี้เซียนต้องรับรู้ในตอนนี้ คือกวนเลอร์จะอยู่ที่นี่อีกหนึ่งเดือนเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะกลับแคว้นหาน โดยจะมีคนของแคว้นหานมารับที่ประตูเมือง เร็วจัง แค่เดือนเดียวเองเหรอ ครับ แค่เดือนเดียว คนบางคนอาจจะบ้าไปแล้วก็ได้ นี่เจ้าคงกลัวหานจิงเหยาคิดถึงเจ้า ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อย่ามาปากแข็งเลยเลย ข้ารู้ทันเจ้าหรอกน่ากวนเลอร์ได้แต่พยักหน้า เออออไปกับอีเซียน เพราะตอนนี้สิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องคัมภีร์ พอเมื่อเขาไปแล้วอาจไม่ได้กลับมาอีก แต่โชคดีที่อีเซียนและอองเฉินรู้เรื่องคัมภีร์แล้ว แต่เขาอยากให้คัมภีร์อยู่กับอีเซียน อีเซียนก็รับปาก เพราะตอนนี้คัมภีร์ก็น่าจะอยู่กับอ๋องเฉิน อย่าลืมนะครับ คัมภีร์ต้องอยู่กับคุณชายเท่านั้น ห้ามไว้ใจใครเด็ดขาด แม้แต่ท่านอ๋อง ข้ารู้แล้ว ขอบใจเจ้านะ ทีนี้ เจ้าก็เลิกห่วงข้าได้แล้ว ไปมีความสุข และใช้ชีวิตของตัวเองให้ดี เจ้าก็ต้องมีความสุขเหมือนกันนะกวนเลอร์ ครับ ข้าน้อยจะพยายามมีความสุขให้ได้ ฮะ เออ มันก็น่าจะไม่ยากครับ เจ้าอยู่กับคนที่เจ้ารัก เจ้าจะมีความสุขโดยไม่ต้องพยายามเลย แต่บางครั้ง มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ เจ้านี่พูดแปลก หรือว่าหานจิงเหยาทำอะไรไม่ดีกับเจ้า เออ ไม่มีครับ ไม่มีแน่นะ หากมีให้รีบบอกข้า ข้าจะจัดการหานจิงเหยาเอง ครับ กวนเลอยิ้ม คงมีแต่อีเซียนเท่านั้น ที่หานจิงเหยา ยอมทุกอย่าง ค่ำวันนั้น กวนเลอได้ร่วมทานอาหารกับอีเซียนและอ๋องเฉิน ตอนนี้เขาเหมือนคนในครอบครัวที่ไม่ใช่บ่าว กินเยอะๆเลยนะ มีแต่ของชอบของเจ้าทั้งนั้นเลย กวนเลออดไม่ได้ที่จะมองไปที่อ๋องเฉิน เขาพยักหน้าทำให้กวนเลอถึงกับอดซาบซึ้งไม่ได้ อาหารในค่ำคืนนี้เหมือนเตรียมไว้สำหรับเขา จากนั้น อีเซียนก็ไปส่งเขาที่ห้อง จากเมื่อก่อนนี้เขาต้องไปส่งอีเซียนที่ห้อง กวนเลอ นอนให้สบายนะ ห้องใหม่สำหรับเจ้า แล้วมันจะเป็นห้องเจ้าตลอดไป ครับคุณชาย ข้าหวังว่าเจ้าจะชอบห้องนี้นะ ชอบมากครับ แต่ข้าคิดว่า ตอนนี้คุณชายควรรีบกลับไปนะครับ เดี๋ยวท่านอ๋องจะรอ เจ้าเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ก็เดี๋ยวท่านอ๋องรอนาน แล้วจะพามาโกรธข้านะครับ ข้ารู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่กวนเลอคิดอะไรเหรอครับ ข้าไม่อยู่แล้วท่านอ๋อง ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรข้าเลย ข้ากับท่านอ๋องก็อยู่ด้วยกันปกติ จริงเหรอครับ แม้สักนิด ท่านอ๋องก็ไม่แตะตัวคุณชายเลยเหรอครับ ก็ ก็ ก็ไม่เชิงหรอก ก็มีบ้างในบางครั้ง เจ้าจะถามข้ามากได้ไหมอ่ะ ข้าก็อายเหมือนกันนะ ก็เหมือนกับที่เจ้าอยู่กับจิงเหยานั่นแหละ กวนเลอถึงกับหน้าแดง นั่นแน่ แสดงว่า เจ้ากับหานจิงเหยา ไม่นะครับ พวกเราไม่ได้มีอะไรกัน พวกเรายังไม่ได้ อย่ามาโกหกเลย เจ้าทำหน้าแบบนี้ก็แสดงว่า เจ้าได้ร่วมเตียงกับหานจิงเหยาแล้ว คุณชาย ครั้งแรกมันไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้น ในห้องเก็บฟืน ที่พื้นเย็นๆ แต่มันก็ไม่ได้แย่มากนัก เพราะมันก็มีบางช่วงที่ฟิน งั้นเจ้าพักผ่อนเถอะ ข้าไปแล้ว ครับ พออีเซนไปแล้ว กวนเลิกก็ปิดประตูห้อง แล้วก็ตกใจมาก ไม่เห็นหาจิงเหยาที่ปาดเข้ามาประชิดตัว แล้วใช้มือปิดปากของตน เขาได้แต่เหลือบมองหานจิงเหยา ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ถ้าตามมาจริง มันก็ไม่น่าจะถึงเร็วขนาดนี้ คิดว่าจะหนีข้ารอดหรือ ถึงที่นี่จะเป็นโจรอ๋อง อย่าคิดว่าข้าจะเข้ามาไม่ได้ ร่างเล็กถูกดึงมาที่เตียง จากนั้นหาจิงเหยาก็ระบายความโกรธกับเรือนร่างบางๆกวนเล่อทั้งเจ็บ ทั้งจุก ทั้งฟินปะปนกันไป ในขณะที่สองมือโอบกอดรอบคอเขาไว้แน่น เขาบรรเลงเพลงรักไปเรื่อยๆ ว่าทุกอย่างจะจบลง กวนเล่อก็แทบหมดแรง โดยมีหานจิงเหยา นอนกอดเขาในสภาพที่กึ่งเปลือย เพราะช่วงล่างของคนทั้งสอง มีผ้าห่มคลุมมาไว้เพียงครึ่ง อย่าคิดว่าข้าจะลงโทษเจ้าเพียงแค่นี้นะกวนเล่อ ยังไม่จบอีกเหรอ ใช่ เจ้ามาโดยไม่บอกข้า ข้าอยากจะบอกนะ แต่ว่า อย่าคิดจะเถียงข้า ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น เจ้าคือคนผิด ผิดก็ผิด ข้าผิดตลอด เจ้าไม่มีสิทธิ์ขึ้นเสียงกับข้า และไม่มีสิทธิ์โกรธข้าด้วย เข้าใจไหมกวนเล่อ ก็เข้าใจ เข้าใจแล้ว ดี ถ้าเช่นนั้น ก็ทำตัวให้ดี สมกับที่กำลังจะเป็นชายาของข้า พูดจบหานจิงเหยาก็ลุกขึ้นแต่งตัว แล้วก็จากไป กวนเลอร์ถึงกับถอนหายใจ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องถูกลงโทษไปถึงเมื่อไหร่ มันจะมีโอกาสไหมที่จะได้ร่วมรักแบบฟินๆ เหมือนกับคู่รักคนอื่นๆเขา ที่ไม่ใช่บทลงโทษ พอรุ่งเช้ากวนเลอร์ก็เตรียมตัวไปพบอาจารย์ไปที่สำนัก ซึ่งอี้เซียนก็เป็นห่วงกวนเลอร์มาก พอเห็นว่ากวนเลอร์มีท่าทีเพลียๆ แถมยังเดินแปลกๆ กวนเลอร์จะไหวแน่นะ ไหวครับ คุณชายไม่ต้องห่วง แล้วก็ข้าจะอยู่ที่สำนักสักสองสามวันนะครับ แล้วจะกลับมาหาคุณชาย ไม่ต้องห่วงนะครับ ข้าไปรถม้า งั้นก็ได้ ถ้ามีอะไรก็ส่งคนมาบอกข้า ครับ พอไปถึงสำนักเจออาจารย์กวนเลอร์ก็พูดเรื่องแต่งงาน เหมือนอาจารย์พยายามผลักไสเขาให้ไปพ้นๆสำนัก อาจารย์ไปถึงกับหัวเราะ มันคือโชคชะตาของเจ้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ต่อให้ครั้งนี้ ข้าจะไม่ได้ส่งเจ้าไปแต่งงาน เจ้าก็ต้องแต่งงานอยู่ดี อาจารย์ แล้วที่ว่าปิดสำนักเลี้ยงสามวันสามคืนล่ะครับ เออ อันนั้นก็ ฉลองให้กับเจ้าไง ฉลอง แต่ไม่มีค่านะครับ ใหญ่เจ้าต้องคิดมาก ตอนนี้มีคนสำคัญรอเจ้าอยู่ที่ห้อง คนสำคัญ อาจารย์หมายความว่ายังไง จะบอกนะว่า อาจารย์ปล่อยพยักหน้าช้าๆแล้วบอกว่าหานจิงเหยากำลังรออยู่ กัวเลอร์นั่งอย่างหมดแรง แล้วก็ถูกศิษย์พี่ลากไปพบกับหานจิงเหยา